เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวาตานาเบ้กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่องพระพายหลงฟางโดย nicewee ตอนที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับถ้าใครสนใจหนังสือนิยายเรื่องนี้สามารถสั่งซื้อทางแฟนเพจ nicewee E-book ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนตัดสินใจกับความอยู่รอด แสงแดดสาดส่องลมโชยอ่อนๆถูกพัดเข้ามาใต้ตึกคณะตอนนี้มีเพียงไม่กี่คนที่ทนรอและนั่งเอาความร้อนเข้าตัว หนึ่งในจำนวนคนเหล่านั้นก็มีไอ้น้ำคนหนึ่งที่นั่งรอจนเหงื่อไหลเป็นสาย ผมเห็นมันก็รีบเข้าไปหาทันที ไม่ทันคิดว่ามีพี่ลมมาด้วยดังนั้นผมกำลังเป็นผู้ต้องหาโดนสอบถามท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวในคณะ ฟาง แกมากับพี่ลมได้ยังไง หรือว่ามันกับพี่กู ผมยังไม่ทันได้ตอบมือจากด้านหลังก็เข้ามาตีกระบาลไอ้น้ำจนหัวยุ่งไม่เป็นทรง มันทำได้แค่แยกเขี้ยวใส่เพราะคนที่ทำก็คือพี่ลม ตอบมาก่อน มากับพี่ลมได้ยังไง เมื่อคืน ถ้าถามอีกไม่ใช่แค่มือเดียวแล้วนะ เสียงทุ้มแทรกเข้ามาด้านหลังรังสีของเขาเท่ากับตึกเป็นสิบสิบชั้น เชื่อแล้วล่ะว่าที่พี่ลมใช้วาทศิลป์เก่งกับผมก็ใช้น้ำเสียงหนึ่งพอกับน้องสาวก็ใช้อีกโทนเสียงหนึ่ง ไม่อยากคิดเลยตอนที่พี่เขา อยู่ๆผมก็คิดถึงเรื่องพวกนั้นได้ยังไงเข้าใกล้พี่ลมมากเกินไปแล้วมั้งถึงได้คิดเรื่องบนเตียงได้ ในขณะที่ผมกำลังคิดอะไรเรื่อยเปื่อยนั้นเมษาก็ตะโกนดังมาไกลๆพร้อมกับพี่ชายของเขาตามหลังไม่ห่างเดินเข้ามาใกล้ผมเพิ่งสังเกตว่าพี่ธันวาแต่งตัวเนี้ยบกว่าทุกวัน ทั้งเสื้อผ้าที่จัดเป็นทรงกางเกงขายาวจรดข้อเท้ารองเท้าขัดเงาราวกับกระจกสะท้อนบวกกับทรงผมที่เซ็ตมาเป็นอย่างดีไม่หล่อก็ไม่รู้จะเอาคำไหนมาใช้แล้ว คนเราจะหล่อถึงขนาดนี้ต้องทำบุญกี่ชาติถึงจะได้ ผมสำรวจอยู่นานเห็นพี่ธันวามองผมและขมวดคิ้วและได้กล่าวทักทาย พี่ธันวาสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเข้าฟาง บนตัวพี่มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า พูดจบพี่เขาก้มหน้าสำรวจตัวเองแล้วค่อยเงยหน้าสบตาผม ยังไม่ทันจะพูดออกไปพี่ธันวาก็พูดแทรกมาก่อน วันนี้น้องเข้าฟางหล่อขึ้นกว่าเมื่อวานอีกนะ ผมว่าพี่ธันวาคงต้องตัดแว่นใหม่แล้วล่ะครับผมก็ปกตินะเหมือนเมื่อวานไม่มีผิดแปลกจากนี้ครับ แต่พี่ว่าหล่อกว่าเมื่อวานเยอะ ขอบคุณครับผมยิ้มทักทายและพูดคุยอะไรนิดหน่อยอย่างเป็นกันเองแต่ทำไมเหมือนรู้สึกว่าข้างๆผมร้อนวูบวาบแบบนี้นะพอหันไปมองพี่ลมกำลังกำแขนผมอยู่ การทิ้งน้ำหนักแม้ว่ามันจะไม่ได้หนักจนเจ็บแต่มันก็เพียงพอจะทำให้ผมกลัวเพราะสายตามองไปยังฝ่ายตรงข้ามนิ่งๆนั้นไม่ต่างอะไรจากเอามีดไปแทงผมได้ตลุกตามองลงพื้นราวกับว่ามีบางอย่างดูน่าสนใจมากกว่า มากกว่าแววตาของพี่เขาอีกนาทีนี้ ดวงตาดั่งเหยี่ยวที่ผมชอบนักหนาตอนนี้มันกำลังมีเปลวเพลิงอ่อนๆช่วงจังหวะที่ไม่กี่วินาทีที่พี่ธันวายื่นมือพร้อมกับทักทาย ผมเงยหน้าขึ้นมาเห็นพี่ลมไม่ยินดียินร้ายด้วย น่าแต่จ้องแววตาของพี่ธันวาไม่กระพริบ จนพี่ธันวาต้องชักมือตัวเองกลับ ทว่าพี่ธันวาไม่ได้มีท่าทีโกรธหรืออะไรทั้งนั้นหากแต่หัวเราะอีกด้วยมันทำให้ผมไอ้น้ำและเมษาถึงกับหันควับมองหน้ากันและหัวเราะแห่ๆเพื่อกลบเกลื่อนความตึงเครียด
พี่ธันวาคะ นี่พี่ลมค่ะ พี่ชายหนูเอง อย่าไปถือสาพี่หนูเลยนะคะ ช่วงนี้อาการไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
ไม่หรอกครับ อันที่จริงพี่ไม่มีมารยาทเองเลยครับ
ไม่มีมารยาท
ไอ้น้ำย้ำคำพูดของธันวาอีกรอบ ส่วนพี่เขาก็ไม่ได้ลดสายตามองพี่ลมเลย ซ้ำยังยิ้มอ่อนอีกต่างหาก ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่ธันวากำลังคิดอะไรอยู่ แต่แขนผมพี่ลมก็ยังไม่ปล่อยไปด้วยเช่นกัน จนกระทั่งมีเสียงตะโกนจากอีกฟากหนึ่งของผู้ชายร่างสูง พร้อมกับเดินเข้ามากับเสื้อช็อปสีเลือดหมูหยุดยืนตรงหน้า เฮ้ย มึงทำอะไรน้องกูอะ ยังไม่ทันที่จะเอ่ยปากตอบ พี่ตุลก็เข้ามาแกะมือพี่ลมออกจากแขนผมทันที สายตาจ้องเขม็งไปที่พี่ลมอีกต่างหาก ส่วนพี่ลมก็ดูเหมือนจะงงๆนิดหน่อย คิ้วขมวดอยู่บนใบหน้า แล้วมองผ่านพี่ตุลมาหาเพื่อขอคำตอบ
เอ่อ พี่ตุลคะ นั่นพี่ชายหนูเองค่ะ พี่ลมไม่ได้ทำอะไรเข้าฟางหรอกค่ะ
ไอ้น้ำรีบตอบแทนผม และเดินเข้าไปหาพี่ลม จากนั้นมันก็สบตาพี่ตุลแล้วก็ทำตากระพริบปริบๆแล้วทำไมต้องมาเกาะแขนไอ้ฟางด้วย
เอ่อ ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ พี่ลมแค่
ผมอนุญาตให้พี่ลมทำเองละส่วนพี่ตุลมาทำอะไรที่นี่ครับ กูเดินผ่านมาเห็นพอดี เห็นมีผู้ชายสองคนยืนประกบมึง กูเลยคิดว่า เออ คำสุดท้ายพี่ตุลไม่ได้พูดออกมา แต่ก็ใช่ผมจะไม่รู้ความคิดของพี่ตุล นอกจากจะไม่มีธุระอะไรแล้ว ยังทำให้คนอื่นพลอยเข้าใจผิดอีกด้วย ผมเลยถอนหายใจพรืดแล้วก็ลากแขนพี่ตุลออกจากวงสนทนา พี่ตุล ไม่มีใครทำอะไรฟางทั้งนั้น กูขอโทษ อย่าไปคิดว่าทุกคนจะคิดเหมือนพี่นะ แค่วันนั้นวันเดียวก็เพียงพอแล้ว ผมทำเสียงแข็งเพราะไอ้ภาพหลอนในวันนั้นมันก็ยังไม่ได้เลือนหายออกจากหัวสมอง แค่ได้เห็นหน้าพี่ตุลภาพทุกอย่างมันก็ฉายตลอดเวลา ถามว่าโกรธไหม ก็โกรธ แต่ไม่ได้โกรธถึงขั้นอยากตัดพี่น้องนะ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้มันไม่ได้ เพราะเห็นหน้าพี่ตุลทีไร เสียงหัวเราะของพวกมันดังกึกก้องอยู่ข้างๆผมตลอดเวลา พี่กลับไปได้แล้ว ถ้าไม่มีธุระกับผม แต่กู ผมขอเวลานะพี่ เพราะสิ่งที่พี่ทำกับผมมันแรงจนภาพมันยังติดตาและหลอนจนถึงตอนนี้เลย ก็ได้ วันไหนมึงพร้อมก็บอกกูแล้วกัน สิ้นเสียงพี่ตุลก็แยกออกไปเลย ปล่อยให้ผมเดินเข้าไปในวงสนทนาคนเดียว ไอ้น้ำก็รีบเข้ามาประกบข้างผมทันที สายตามันกำลังอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมได้แต่ส่งยิ้มก่อนจะเอี้ยวตัวไปหาพี่ลม พร้อมกับรับกระเป๋าในมือพี่ลมไว้กับตัว พี่ลมไม่รีบหรอครับ เห็นบ่นว่ามีประชุม พี่ลมทำหน้าเลิ่กลั่ก แต่ก็ยกมือบายบายแล้วก็เดินออกไป พี่ธันวาก็ตามไปติดๆจนสุดท้ายเหลือพวกผมสามคน ทิ้งตัวนั่งและพรูลมหายใจยาวๆ เมษาที่เงียบอยู่นานก็เอ่ยด้วยสายตาที่ดูพิลึกมากกว่าทุกครั้ง
พวกผู้ชายเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะจะอะไรอีกล่ะ มีคนสวยอยู่ในกลุ่มก็งี้ล่ะ
เข้าเรียนดีกว่า อาจารย์จะเข้าแล้ว ผมชิงตัดบทสนทนาแล้วก็ไม่รอให้ไอ้น้ำกับเมษาถามย้ำ เดินเจ้าไปโดยไม่สนใจคำเรียกของเพื่อนเลยสักนิด
ยามบ่ายหลังจากเลิกเรียน ผมได้แยกย้ายกับเพื่อนมาทำธุระแถวที่ทำงาน เพราะเจ้าของร้านได้ให้ผมเข้าไปคุยเรื่องงาน เห็นช่วงนี้ผมไม่ได้เข้าเท่าไหร่ กลัวว่าจะมีปัญหาซึ่งผมก็อยากบอกด้วยตัวเองเหมือนกันว่าต่อจากนี้คงไม่ทำงานที่นี่แล้ว ก้าวเท้ากำลังจะผ่านหน้าร้านที่มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งกำลังจับกลุ่มอยู่ เสียงเฮฮาดังเอิกกระเริก บนโต๊ะมีของเหลวที่ไม่ดีต่อสุขภาพราวกับว่าเป็นอนุสาวรีย์เคารพบูชา ผมทำไปไม่สนใจ แล้วก็เดินหน้าต่อ อยู่ๆก็มีผู้ชายร่างอ้วนสองคนเดินเข้ามาขวางหน้า ผมสะดุ้งถอยหลังสองก้าวพบว่ายังมีอีกสองคนยืนประกบจากด้านหลังอีกด้วย พวกคุณเป็นใครอะ พวกมันหัวเราะแทนคำพูด แววตาที่เหี้ยมเกรียมบวกกับท่าทางของพวกมันแล้วไม่มาดีแน่ๆ ผมเหลือบตาไปรอบๆเพื่อคิดหาทางออก แต่สุดท้ายพวกมันก็ล้อมผมไว้จนหมดทางจะหนี
ยายมึงติดหนี้ค้างเจ้านายกูห้าแสนดอกเบี้ยอีกห้าแสนรวมเบ็ดเสร็จแล้วหนึ่งล้าน
ผู้ชายร่างอ้วนคนเดิมอยู่ตรงหน้าเอาสมุดเล่มเล็กออกมาจากกระเป๋าอกด้านซ้าย อ่านข้อความในสมุดจนผมสีหน้าขาวซีด เมื่อจำนวนเงินนั้นมันสูงเกินกว่าที่ผมจะหามาได้ ยายผมไม่เคยกู้กับใครมาก่อน พวกคุณอย่ามาพูดมั่วใส่ร้ายคนที่ลาลับไปแล้ว
กู้ตอนไหนไม่สำคัญ แต่มึงต้องเอาเงินมาให้พวกกูเดี๋ยวนี้
ผมไม่มี มีอยู่แค่พันหนึ่ง ผมควักออกมาจากกระเป๋าแล้วโชว์แบงค์พันให้พวกมันดูด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก ขาทั้งสองข้างเกร็งจะเป็นตะคริว ลมหายใจจับช่วงไม่ได้ จ้องตาผู้ชายร่างอ้วนอย่างนึกระวัง
ถ้าไม่มีเจ้านายบอกว่าเอามึงไปแลกแทนหนี้ยายมึงแทน จับตัวมันไป
ลูกน้องที่อยู่รายล้อมเดินเข้ามาจับแขนผมทั้งสองข้าง ดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่หลุด มือที่จับอยู่แรงมันเยอะเกินกว่าที่ผมจะต้านมันได้ สองขาก็โดนมันจับยกขึ้นอีกต่างหาก ราวกับว่าผมเป็นสิ่งของที่สามารถยกไปไหนก็ได้ ผมจ่ายก่อนห้าหมื่นได้ไหม สิ้นสุดคำพูดของผม ฝีเท้าทั้งหมดหยุดชะงัก แล้วร่างกายผมก็ถูกยกลงมา ความมืดของหนทางข้างหน้าผมเลยไม่เห็นหน้าของผู้ชายร่างอ้วนคนนั้นว่ากำลังทำสีหน้าอะไรอยู่
ห้าหมื่นอืม เดี๋ยวให้คำตอบ
พูดจบความเงียบก็เข้ามาแทนที่ ผมได้ยินฝีเท้าก้าวเดินออกไปไกลพอที่ผมจะไม่สามารถได้ยินเสียงสนทนา สักพักมันก็กลับมาเพราะกับเสียงหัวเราะอย่างเสียวสันหลัง
เจ้านายกูบอกว่าไม่ได้ ห้าหมื่นมันน้อยไป ต้องหนึ่งแสน
หนึ่งแสนตอนนี้ผมไม่มีจริงๆ มีแค่ห้าหมื่น
เรื่องนั้นกูไม่รู้ ถ้าไม่มีมันก็ต้องไปกับพวกกู
ผมถูกยกขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนหนทางที่คิดออกจากพวกนี้มันมืดแปดด้าน สุดท้ายตัวผมก็โดนยัดเข้าไปในรถสีดำ ฟิล์มรอบตัวรถก็เป็นสีดำ ทำเอาผมขนลุกไปทั้งตัว บรรยากาศในรถเงียบสงัด ได้ยินแค่เสียงแอร์ฟู่ๆออกมาเท่านั้น นอกจากจะมีคนขับรถที่นั่งนิ่งๆแล้ว ยังมีผู้ชายอีกคนที่นั่งไขว่ห้าง สายตาทอดมองออกไปอีกทาง เสื้อผ้าหน้าผมดูดีทุกระเบียบนิ้ว รูปร่างสูงโปร่งแต่กลับดูน่ากลัวกันจะบอกว่าเท่ เสียงถูกกลบไปด้วยความรู้สึก ผมเลยไม่ได้เอ่ยปากออกไป ส่วนเขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเหมือนกัน เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มีใครเอ่ยก่อน จนกระทั่งเสียงหัวเราะหื่นในลำคอเปล่งแผ่วเบา แต่กลับทำให้ผมรู้สึกร้อนๆหนาวๆได้ มือทั้งสองข้างบีบเข้าด้วยกัน ก่อนที่เขาจะหันหน้ามาสบตาผม ใบหน้ารูปทรงเรียวยาวกับสันจมูกโด่ง ปากบางเรียวเล็ก ดวงตายาวสมมาตรกับคิ้วหนา ดูท่าว่าผู้ชายคนนี้จะหล่อไม่มากก็น้อย แต่วินาทีนี้จะมาคิดถึงเรื่องความหล่อมันก็ไม่ใช่ ในเมื่อผู้ชายตรงหน้าคือเจ้าหนี้ของตัวเอง ผมยังไม่ทันพูดขึ้นมา มือเรียวยาวสะอาดสะอ้านของเขาก็เข้ามาจับปลายคางของผมแน่น บิดซ้ายขวาก่อนจะจบด้วยการพูดเสียงต่ำในลำคอแล้วก็ปล่อยออกมา
น่าเสียดาย
คุณหมายถึงอะไรครับ น่าเสียดาย เขาหัวเราะจนหัวไหล่กระเพื่อมเล็กน้อยราวกับว่าคำพูดเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องตลกในทีวี ฝ่ามือเรียวยื่นไปทาบทับกับกระจกรถ ปัดอยู่สองสามครั้งก่อนจะพูดสิ่งที่ทำให้ผมตัวสั่น
ก็หมายถึงน่าเสียดายของดีๆแบบนี้จะต้องตกไปในมือคนอื่นนะสิ
ผมขอเวลาอีกหนึ่งวันได้ไหม เดี๋ยวผมจะเอาเงินทั้งหมดมาคืนคุณให้ ไม่รู้ว่าผมตัดสินใจแบบนั้นไปทำไม แต่ความอยู่รอดต้องมาก่อน พอผมพูดแบบนี้ขึ้นมา เขาก็อดที่จะหันมาสบตาผมอีกรอบไม่ได้ แสงจันทร์บนฟ้าสาดส่องลงมากระทบเศษเสี้ยวใบหน้าของเขา ทำเอาผมต้องกลืนน้ำลายลงคอ เพราะมันดูน่ากลัวพิลึก แถมดูน่าเกรงขามอีกด้วย
งั้นก็ได้ ถ้าพรุ่งนี้อ้างแบบนี้อีก รู้ใช่ไหมว่าจะโดนอะไร
ครับ เสียงเย็นยะยื่งเมื่อกี้ยังขนลุกไม่หาย ผมมองรถสีดำแล่นออกไปจากซอยเปลี่ยวและถอนหายใจอย่างโล่งอก แล้วทีนี้ผมจะหาเงินหนึ่งล้านจากที่ไหนเนี่ย ในบัญชีมีแค่ห้าหมื่น ยังไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนสิบของหนึ่งล้านเลย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ล้วงหยิบขึ้นมาดูปรากฏเป็นพี่ลมโทรมา ครับพี่ลม
ฟังไปทำอะไรแถวนั้นอีก อย่าบอกนะว่าไปทำงาน
ไม่ใช่ครับ ผมแค่มาคุยกับเจ้าของร้านครับว่าไม่ทำแล้ว
ก็แล้วไป แล้วเสร็จธุระยังครับ
ยังเลยครับ อีกสักพักครับ
โอเคครับ เดี๋ยวพี่รอกินข้าว
ครับ เสร็จแล้วผมโทรหาครับ ผมวางสายและนึกถึงเรื่องวันนั้นขึ้นมา จำนวนเงินสองล้านกับการนอนด้วยกัน หนทางไม่มีมาก จนปัญญาจะคิดหาทางอื่น หากต้องกลืนน้ำลายตัวเองหน่อยก็ไม่เสียหาย พี่ลมก็ไม่ได้ร้ายถึงขั้นรุนแรงขนาดนั้น บางทีนี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผมในตอนนี้ เกิดมาไม่มีอะไร support ในชีวิต การดิ้นรนต่อสู้คือหนทางที่ผมทำมานาน แต่ในครั้งนี้คือการตัดสินใจที่หนักหน่วงที่สุด มันนำมาซึ่งการแลกกับชีวิต
ตอน นอนด้วยกัน เป็นอะไรหรือเปล่า
เออเปล่าครับ ผมชะงักเล็กน้อย ตะเกียบในมือเกือบร่วงหล่นพื้น อารมณ์สั่นหงึกๆข้างในยังคงวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่รู้สีหน้าผมถอดสีมากน้อยแค่ไหน จนทำให้พี่ลมเดินเข้ามานั่งประกบข้างและโอบไหล่ผมมอบความอบอุ่น แล้วผมก็เผลอตัวเอนซบพี่เขาด้วย พี่ลมครับ วันนั้นที่คุยกันไว้ ผมตกลงครับ
เรื่องอะไรครับ พี่คุยกับเราก็เยอะ
ผมยืดหัวออกมาสบแววตาเหี่ยวของพี่เขา ปากหนักขึ้นมาเล็กน้อยที่จะพูดว่า ตอบตกลงว่านอนด้วยซ้ำ ตอบตกลงว่านอนด้วย ซ้ำไอ้ก้อนกลมข้างในยังเต้นกระเพื่อมสั่นไหวไม่ปราณีร่างกายเลยสักนิด มันชวนให้ผมอึดอัด และจะหายใจครั้งหนึ่งก็แทบจะลำบาก เรื่องที่บอกว่านอนด้วยกัน ผมตกลงครับ
แล้วคิดยังไงถึงได้ตอบตกลง
มันเป็นเหตุผลส่วนตัวครับแต่ผมขอเบิกเงินล่วงหน้าก่อนได้ไหมครับหนึ่งล้านบาท พี่ลมนิ่งไปสักพักหนึ่งดวงตาไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมสักเท่าไหร่ หากแต่วินาทีต่อมาพี่ลมก็ขยับมุมปากให้ได้องศาพอให้ผมรู้สึกดี จากนั้นก็ยื่นมือเข้าไปกอดไหล่อย่างเอ็นดู การกระทำอ่อนโยนแบบนี้คงไม่มีใครให้มากกว่านี้แล้วนอกจากพี่ลม
ได้สิ ไม่ต้องขอเบิกล่วงหน้าหรอกพี่ให้ไปเลย ส่วนอีกสองล้านสิ้นเดือนพี่ให้อีก
แต่ว่ามัน
ไม่ต้องมาปฏิเสธพี่บอกแล้วไง เยอะกว่านี้พี่ก็ให้ได้
จำนวนเงินเยอะมหาศาลขนาดนี้คนเราจะให้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ไม่ใช่จำนวนเงินบาทสองบาทนะผมสบตาพี่ลมอย่างเพ่งเล็งทุกอย่าง ก็ล้วนไม่มีอะไรให้คำตอบได้ มีก็แต่ความว่างเปล่านอกไปจากนั้นก็คือความปวดหัวมาแทนที่
คิดอะไรอยู่ ไม่ต้องคิดอะไรแล้วกินข้าวกันดีกว่า
ผมขอถามพี่ลมสักหนึ่งคำถามได้ไหมครับ
อืมว่ามา
พี่ลมคิดยังไงกับผมเหรอครับ สิ้นเสียงคำพูดของผมพี่ลมยื่นมือยกน้ำในแก้วดื่มลงคอแทบไม่ทันแววตาของพี่เขาแดงก่ำด้วยอาการสำลัก
คิดว่าน่าเอ็นดู
รอคำตอบอยู่นานกว่าพี่ลมจะปริปากพูดแต่คำพูดนั้นก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าพิเศษอะไร ทว่ามันก็แอบสะกิดหัวใจให้เขินบ้างเล็กน้อย ในค่ำคืนที่แสงจันทร์ส่องประกายสาดส่องเข้ามาทางผ้าม่านกระทบด้วยลมโชยอ่อนๆราวกับทุกอย่างเป็นใจทั้งหมด พร้อมทั้งบรรยากาศโดยรอบก็ชวนให้หลงไหลไปกับมันได้ไม่ยาก หลังกลับมาจากกินข้าวเสร็จพี่ลมก็มุ่งหน้ามาที่คอนโดโดยไม่ได้แวะที่อื่น พอเข้ามาในห้องไม่ทันไรผมก็เริ่มทำหน้าที่ของตัวเอง ปลดกางเกงขายาวออกจากตัวเหลือเพียงเสื้อเชิ้ตสีขาวกับเรียวขาอ่อน โชคดีว่าวันนี้ผมเลือกใส่เสื้อไซส์ใหญ่กว่าปกติเลยทำให้ชายเสื้อปิดส่วนอ่อนไหวของผมได้มิดชิด ผมถูกพี่ลมคว้าข้อมือออกแรงขยับเข้ามาใกล้ สัมผัสลมหายใจเข้าออกที่กำลังรินรดอยู่บนใบหน้า ทำให้ผมหน้าร้อนตาม จากนั้นมือใหญ่ๆก็ค่อยๆเลื่อนลงมาสอดเข้าที่เอวของผม กระชับแน่นจนร่างกายของผมแนบชิดติดกัน แววตาดวงนี้ช่างมีเสน่ห์จนผมไม่อาจละเลยแม้สักวินาที
รู้ไหมว่ากำลังยั่วพี่
ผมกำลังทำหน้าที่ตัวเองอยู่ครับ
ช่วยเอาหน้าที่ออกแล้วลองถามใจตัวเองดู
พูดจบพี่ลมก็พาผมมาอยู่ที่ปลายเตียงอ้าขาให้ผมสัมผัสต้นขาเป็นครั้งแรก แม้ว่าจะมีกางเกงสีดำกั้นอยู่ แต่ผมสัมผัสถึงลายกล้ามเนื้อแน่นในนั้นพี่ลมยื่นมือวางลงบนหัวแล้วก็ลูบไปมาสองสามครั้ง ส่วนมืออีกข้างก็เข้ามาจับที่หัวไหล่เบาๆทำให้ผมต้องช้อนสายตามองพี่ลมอย่างอ่อนโยน ราวกับร่างกายนี้มอบให้พี่คนเดียวในค่ำคืนนี้ ไม่กี่วินาทีกลีบปากบางก็โน้มลงมาสัมผัส มันนุ่มจนไม่อยากให้ห่างออกไป ดวงตาปิดแน่นไปกับอารมณ์ มือก็เข้าไปจับต้นคอให้มั่น จากนั้นก็เริ่มขยับขึ้นลงตามอารมณ์ สายน้ำกำลังจะเชี่ยวกรากตามกระแสลมไม่ต่างกันเลยกับอารมณ์ของผมตอนนี้ นับว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ทำและมันก็มีความรู้สึกประหลาดหากแต่มันกลับรู้สึกได้อย่างดีที่ผมไม่เคยได้รับมาก่อน ราวกับมีปุยเมฆหลายๆชั้นเด้งเข้ามาตลอดเวลา
เป็นยังไงบ้างครับ ดีไหม
ผมพยักหน้ารับและดึงตัวพี่ลมโน้มริมฝีปากอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้แค่ทาบและสัมผัสเท่านั้น พี่ลมยังเอาลิ้นสอดเข้ามา แล้วควานหาต่อมสำคัญข้างใน จับดูดแล้วก็คลายเป็นจังหวะซึ่งมันทำให้ผมขยับมือจับพี่ลมแน่นกว่าเดิม เหมือนมีแมลงหลายๆตัวบินว่อนไปหมดในท้อง ไม่ใช่ว่าไม่ดีมันดีจนผมอยากจะให้พี่ลมทำมันได้เยอะกว่านี้เสียงและเรียกของแนวริมฝีปากดังจวบจ้าบกังวานทั่วห้องสี่เหลี่ยม ผมหายใจหอบพากเมื่อพี่ลมปล่อยริมฝีปากออกมา เพราะว่าแววตาพี่ลมนั้นมันยั่วยวนขนาดไหนแถมรังสีของดวงตาอย่างเหี่ยวนั้นยิ่งทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นเท่าตัว และร่างกายผมก็ถูกเหวี่ยงลงเตียงไปซะแล้ว เสื้อเชิ้ตสีขาวของผมก็ถูกพี่ลมควบคุมอยู่ กระดุมก็ค่อยปลดออกทีละเม็ดเหมือนกัน จนวินาทีสุดท้ายแม้สุดท้ายไม่ทันได้แกะออก พี่ลมก็เข้ามาครอบส่วนเด่นนูนช่วงหน้าอกไปลิ้มลองรสชาติซะก่อน ผมร้องอย่างลืมตัวไออุ่นด้านในสัมผัสกับผิวกายและเกิดการกระตุ้นของอารมณ์จนผมควบคุมเสียงของตัวเองไม่ได้ได้แต่ร้องออกมาอย่างเหลือทน พี่ลม ผมเรียกด้วยน้ำเสียงอ่อนเบาพี่เขาก็ยิ้มรับกลับมา หากแต่ไม่เหมือนที่ผมคาดการไว้พี่ลมจับข้อเท้าผมแยกออกกว้าง แล้วเราก็จุกกระดุยกัน เมื่อเราทั้งคู่ถึงแล้วพี่ลมอ่อนยวบหายใจเข้าออกไม่ทันมองหน้าอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ส่งยิ้มอย่างพอใจ พี่ลมล้มตัวเข้ามานอนข้างๆ ฝากฝังลมหายใจใต้ต้นคอเอี้ยวตัวดึงทิชชู่เข้ามาเช็ดน้ำเหนียวเหนืดออกจากตัวจากนั้นก็เคลื่อนแขนใหญ่ออกมากอดแน่นๆจนได้รับไออุ่นอย่างมหาศาล
เจ็บไหม
นิดหน่อยครับ
แสดงว่าพี่ก็ใช้ได้นะสิ
ครับ แสงดวงจันทร์สาดผ่านเวลาซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งสองก็ยังคงนอนท่าเดิมไม่เปลี่ยนเพราะความเมื่อยล้าจากการเสพรักร้อน ก็เลยได้แต่ข่มตาหลับ เดิมทีผมก็อยากจะลุกขึ้นมาอาบน้ำหากแต่สะโพกของผมมันยั้งร่างกายผมไว้และอีกอย่างวันนี้ก็เจออะไรมามากด้วยเลยปล่อยเลยตามเลย ผมเอาเงินมาคืน เช้าวันรุ่งขึ้นแม้ว่าอาการระบมตามตัวยังสาหัสก็ตามแต่ด้วยความไม่อยากผิดคำพูดและอีกอย่างผมอยากให้มันจบไวๆเลยนัดพวกมันมาตั้งแต่เช้าตรู่พอไม่มืดได้เห็นใบหน้าของพวกมันเต็มตาก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้พวกข้างถนนที่ชอบหาเรื่องชาวบ้านเป็นวัน แต่มีคนเดียวที่ดูจะไม่ใช่อย่างนั้นก็คือผู้ชายร่างสูงโปร่งที่อยู่ข้างผมเมื่อคืน ดูจากราศีแล้วน่าจะเป็นเจ้านาย หากสังเกตดูดีๆแล้วคนที่เข้ามาแงะบ้านผมในวันนั้นน่าจะเป็นพวกมัน ไม่ใช่อีตาแก่หัวโล้นคนนั้น คนอ้วนคนนั้นน่าจะเป็นคนนี้แน่ๆส่วนร่างผอมที่เดินออกมาก็ไม่น่าพ้นเจ้านาย
อืมบัญชีนี่ปิด
แล้วหวังว่าจะไม่เจอกันอีก
อันนี้แล้วแต่คุณต่างหาก หากอยากจะพัวพันกับผมอีกก็ไม่ว่าอะไรนะ
ผู้ชายร่างโปร่งพูดออกมาแบบเรียบๆนิ่งๆมือที่ถืออะไรสักอย่างก็ควงมาโดยไม่แยแสก่อนจะพูดคำหนึ่งออกมาโดยไม่อายลูกน้องที่ยืนอยู่เป็นสิบๆคน
ผมระบายความใคร่ได้นะ หล่อๆอย่างคุณ ผมจ่ายได้สบายอยู่แล้ว มากกว่าพวกนั้นหลายเท่า คุณสนใจไหม
ผมไม่ใช่ของเล่นที่ใครๆก็เที่ยวซื้อได้ง่าย
แล้วมันต่างกันตรงไหน ในเมื่อคุณทำงานนี้มาโดยตลอด
ผมกัดริมฝีปากอย่างปวดใจ ผมไม่ได้ทำงานอย่างนั้นสักหน่อย แม้ว่าภาพลักษณ์ที่แสดงออกไปมันจะหมายถึงทำนองนั้นก็ตาม สถานที่นั้นใช่ว่าทุกคนจะทำงานขายตัวไปซะทุกคน ผมคนหนึ่งที่ไม่ได้ขายตัว ผมแค่ทำงานบริการคนเฉยๆ แล้วแต่คุณจะคิด ผมจะบอกให้ ผมไม่ได้ทำงานอย่างที่คุณเข้าใจแล้วกัน
เอาน่าอย่าอายเลย รู้กันหมดแล้ว ของผมไม่ได้แตกต่างไปจากพวกนั้นเท่าไหร่หรอก เผลอๆจะใหญ่ด้วยซ้ำอีก แถมลีลายังเด็ดกว่าพวกนั้นตั้งหลายเท่า
ผมไม่ตอบสนทนาอะไรทั้งนั้น เดินออกมาอย่างกระฟัดกระเฟียด ส่วนพวกมันหัวเราะร่าขึ้นตามหลัง หลังจากที่ผมได้ออกมาจากซอยแคบๆที่ไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่ ช่วงชีวิตคนเราเกิดมาทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ผมแหงนหน้ามองท้องฟ้า ยายครับ หนี้ที่ยายกู้มาผมจ่ายคืนหมดแล้วนะครับ ผมยิ้มรับเมื่อบนฟ้าปรากฏหน้าของยายผม แววตาที่ดูเหมือนยิ้มตลอดเวลา ในขณะเดียวกันมันอบอุ่นจนไม่อาจหาใครมาเทียบได้ ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่คิดถึง
เอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะครับ ตอนที่ สิบสอง มี เอ็น ซี นะ ฉากจุกกระดุยแหละ ไปอ่านกันได้นะครับ ถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมนะ ตอนหน้าช่วยนะฝากติดตามด้วยนะครับ คิดเห็นอย่างคอมเมนต์ด้วยใต้คลิปถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป เชียร์ไปครับ